ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 5 นาทีรู้จริงเรื่องเด็กจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงกิรณาวีนินจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโรคที่มักจะพบการแพร่ระบาดในช่วงหน้าฝนนะคะ โดยประเทศไทยก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ แล้วก็มีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เรากำลังพูดถึงโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์พนิษฐ์ทักขินเสถียรจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอเข้าสู่คำถามแรกก่อนเลยนะคะ ว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็มีการติดต่ออย่างไรบ้างค่ะ
โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีนะครับ ซึ่งมียุงลายเป็นพาหะนำโรค โดยยุงลายเราสามารถพบได้ทั่วโลกเลยครับ ยุงลายเนี่ยมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยในทุกๆหน้าฝนตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีก็จะมีการระบาดมากของโรคไข้เลือดออก
สำหรับคำถามที่2นะคะ อาการแล้วก็การดำเนินโรคของไข้เลือดออกนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วย จะมีอาการตั้งแต่ไม่มีอาการเลยครับจนถึงอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้นะครับโดยประมาณ80% เนี่ยผู้ป่วยจะไม่มีอาการเลยครับแต่ว่าประมาณ 20% ที่เหลือเนี่ยอาจจะมีอาการไข้ได้โดยจะมีไข้สูงลอยนานประมาณ 3-7 วัน มีอาการคลื่นไส้ปวดท้องหรือรับประทานอาหารได้น้อยนะครับ รวมถึงอาจจะมีอาการปวดตามร่างกายตามที่ต่างๆนะครับปวดกระบอกตาปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะได้บางรายอาจจะมีเลือดออกตามผิวหนังนะครับมีเลือดกำเดาไหลมีเลือดออกในทางเดินอาหาร หรือในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีประจำเดือนที่มากผิดปกติได้นะครับโดยอาการไข้จะกินเวลาประมาณ 3-7 วันครับหลังจากนั้นในบางรายอาจจะมีการเข้าสู่ระยะวิกฤตซึ่งในระยะวิกฤตเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการ ความดันโลหิตที่ต่ำลงรวมถึงมีภาวะช็อกหรือเลือดออกมากได้นะครับระยะวิกฤตเนี่ยจะกินเวลาประมาณ 48 ชั่วโมงหลังจากช่วงที่มีไข้ลงนะครับ แต่เราพบว่าการติดเชื้อซ้ำหลายๆ ครั้งในครั้งต่อๆไปเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ไข้เลือดออกจะมีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นได้
คำถามที่3ค่ะอาจารย์สำหรับการรักษาเนี่ยเรามีการรักษาเรื่องไข้เลือดออกยังไงบ้างคะ
การรักษานะครับเนื่องจากมันเป็นเชื้อไวรัสดังนั้นเรายังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้โดยตรงแต่ว่า เราจะเน้นไปที่การรักษาตามอาการและการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลเสมอไปเราสามารถที่จะแนะนำให้คนไข้ รักษาอยู่ที่บ้านได้นะครับโดยให้คุณพ่อคุณแม่ สังเกตอาการของบุตรหลานนะครับร่วมกับการให้ สารน้ำแล้วก็อาหารอย่างเพียงพอรวมถึงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสีดำสีแดงหรือสีน้ำตาลเพื่อลดความสับสนใน กับเลือดออกทางในทางเดินอาหารนะครับ ในระหว่างการอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะติดตามบุตรหลานของท่านนะครับว่ามี อาการซึมลงกระสับกระส่ายมีเลือดออกหรือมีอาการหอบเหนื่อยปวดท้องมากคลื่นไส้อาเจียนมาก ควรจะรีบนำมาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการประเมินและพิจารณานอนโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ก็เท่าที่ฟังดูตัวโรคก็มีความรุนแรงที่หลากหลายนะคะนั้นการป้องกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะเรามีอาจารย์มีคำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดยังไงบ้างคะ
แต่วิธีที่สำคัญที่สุดคือการ ป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดหรือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ เราสามารถป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดได้จากการที่หลีกเลี่ยงไปในพื้นที่เสี่ยงแต่ว่าเราทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับดังนั้นเราอาจจะแนะนำให้สวมเสื้อผ้าที่มิดชิดหน่อยถ้าเราต้องจะไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีการทายากันยุงที่มีส่วนผสมของดีทนะครับก็จะสามารถป้องกันได้ระดับหนึ่ง นอกจากนี้การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็คือการกำจัดแหล่งน้ำนะครับที่ สามารถกำจัดได้แต่ถ้ากำจัดไม่ได้เราอาจจะแนะนำให้มีการใส่ทรายอะเบตลงไปในน้ำหรือการเลี้ยงปลาหางนกยูงเพื่อกินไข่หรือตัวอ่อนของตัวยุงลายนั้นนะครับก็เป็นวิธีที่ทำได้ในพื้นที่ที่มีการระบาดเนี่ยเราสามารถติดต่อไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพื่อที่จะ มีการพ่นยาเพื่อฆ่ายุงตัวเต็มวัยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เสริมขึ้นมาเพื่อให้ลดการระบาดของไข้เลือดออกได้ครับ
ค่ะก็สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะสนใจคือเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกค่ะอยากให้อาจารย์ลองแนะนำเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนไข้เลือดออกหน่อยค่ะ
ในส่วนของวัคซีนเนี่ยเรามีวัคซีนที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดแรกเนี่ยมีชื่อว่าวัคซีนเดงวาเซียเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 ปีจนถึงอายุ 45 ปีแต่วัคซีนตัวนี้จะต้องฉีดในผู้ที่เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วเท่านั้นหรือถ้าไม่มีประวัติเราอาจจะมีการเจาะเลือดตรวจครับว่าเคยมีประวัติเป็นไข้เลือดออกแล้วหรือไม่โดยฉีดทั้งหมด3เข็มห่างกันเข็มละ6เดือนนะครับ0 6 12 เดือน อีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีนที่ชื่อว่าคิวเดงกานะครับวัคซีนชนิดนี้ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 4 ปีจนถึงอายุ 60 ปีครับวัคซีนตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีคือไม่จำเป็นจะต้องฉีดในผู้ที่เคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วคือฉีดในใครก็ได้นะครับ ฉีดทั้งหมด 2 เข็มนะครับก็คือ0 เดือนแล้วก็ที่อายุอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ โดยวัคซีนทั้ง2ชนิดนี้มีประสิทธิภาพที่ดีในแง่ของการป้องกันการติดเชื้อที่มีอาการ ได้ประมาณสัก 65-80% และป้องกัน การติดเชื้อที่รุนแรงถึงขั้นนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตได้มากกว่า 80-90% ขึ้นไป แต่ว่ายังไงก็ตามครับยังมีข้อห้ามการฉีดวัคซีนอยู่ก็คือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเราจะไม่สามารถฉีดวัคซีนชนิดนี้ได้ดังนั้นการที่เราควบคุมพาหะนำโรคเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในการป้องกันโรคไข้เลือดออกอยู่ครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่รับฟังอยู่แล้วก็สนใจข้อมูลดีๆของราชวิทยาลัยนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของราชวิทยาลัยกุมารนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันแล้วก็จันทร์พนิษฐ์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ